สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 20 สิงหา ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุด โปรแกรมการแข่งขันปรับเปลี่ยนนะ โยกเอาคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 27 มาลงล็อกในวันอาทิตย์ที่ 20 ส่วนคู่เอกอาทิตย์ที่ 20 โยกไปต่อยอาทิตย์ที่ 27 หงแดงมองว่าเพื่อความพร้อมเพื่อความเหมาะสม วันนี้หงแดงจะวิเคราะห์แบบชนเรท เรทนะเบอร์เรทได้จากเพจภานุพงษ์เจริญศรีกรุณาส่งเบอร์เรทมาให้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบได้ออกตัวมวยรักมวยชอบได้มาที่มวยไทยเจ็ดสีคู่ที่1นะเหล็กกล้าโต้งตะลิงชันเจอกับเพชรอดิศักดิ์ เอ็มยูเด่นหรือชื่อเดิมนะดาวทองอบตสาโรจน์ มวยคู่นี้นะไม่เคยเจอกันมาก่อนนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เจอกันที่ช่อง7ฟอร์มล่าสุดของเหล็กกล้านี่ชนะน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรขณะที่เพชรอดิศักดิ์เอ็มยูเดนนี่แพ้นอกยก2อุ้ยเสี่ยวปอโรงเรียนกีฬาลำปาง เป็นมวยหลักเหลี่ยมดีด้วยกันทั้งคู่สรีระรูปร่างดีนะเหล็กกล้านี่ขวาแข้งขวาหนักแรงในเหนียวแน่นขาแลกขาลุยเหมือนกันขณะที่ดาวทองนี่จังหวะฝีมือซ้ายหน้าดีแข้งขวาก็ดี เรื่องของการ ระบบป้องกันตัวเรื่องของคงของคางดูว่าใช้ได้ วันนี้นะเบียดบทหงแดงชอบไปที่เหล็กกล้ามองว่าเหล็กกล้าวันนี้น่าได้เปรียบสรีระรูปร่างเคลื่อนไหว ล่าสุดก็ดูดีกว่าเลทเปิดออกมานะเหล็กกล้าต่อ 5-4 วันนี้ให้ต่อไปที่เหล็กกล้า มาที่คู่2ทศกัณฐ์ช้างนครศรีเจอแก่นเหล็กสโชคมีชัยนะ117ทศกัณฐ์นี่จากนครศรีแก่นเหล็ก19จากนครศรีถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ นครศรีธรรมราชโอ้โห ชาวนครศรีแฟนมวยไทยทั่วประเทศเลือกเชียร์เลยมวยคู่นี้ฟอร์มล่าสุดของทศกัณฐ์แพ้วุฒิกร วันนั้นแพ้ที่ช่อง7โอ้โหบู๊เดือดแลกได้เสียใจถึงวันนั้นแพ้ยาว วันนี้มาเจอกับแก่นเหล็กแก่นเหล็กล่าสุดนี่ชนะทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสมวยคู่นี้นะ ทศกัณฐ์ฝีมือครบเครื่องเข่าในดีเป็นมวยขวาซ้ายหน้าดีหลักเหลี่ยมดี สมองมวย IQ ดีขณะที่แก่นเหล็กซ้ายฝีมือนะแข้งซ้ายหนักแรงหมัดซ้ายคม ขาแรกขาลุยเหมือนกัน วันนี้มาเจอกันที่ช่อง7เลทศกัณฐ์ต่อ19หงแดงยังมองว่าการยืนระยะของทศกัณฐ์ดูว่าดูดีมากๆวันนี้เบียดบท ทศกัณฐ์จะเบียดเฉือนชนะแก่นเหล็กสอโชคมีชัย ปลาย FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่3คู่3ชูทรัพย์สฉลาดชีพเจอมังกรบูมเด็กเซียนหรือนินมังกรอสบายแท้คนเดียวกัน ชูทรัพย์นี่24จากสารคามนะขณะที่มังกรนี่20จาก22จากสุรินทร์ ฝีมือครบเครื่องชูทรัพย์ บูดูดันก็ต้องมังกร ฟอร์มล่าสุดนะชูทรัพย์นี่แพ้น็อกยก1รักเอราวัณวันลุมพินีขณะที่มังกรนี่แพ้น็อกยก3ทรงชัยน้อยนะเกียรติทรงฤทธิ์วันลุมพินีเหมือนกัน จังหวะฝีมือแข้งขวาหลักเหลี่ยม IQ ก็ต้องชูทรัพย์บูดูดันเปิดเกมนะขาแรกขาลุยก็ต้องมังกร วันนี้เลทเปิดนะชูทรัพย์ต่อ 3-2 หงแดงชอบไปที่ชูทรัพย์มองว่า 1 2 3 ถ้าเกิดมังกรเนี่ยต่อยไม่หลับไม่หล่น หงแดงมองว่ายาวๆเนี่ยชูทรัพย์ดูดีกว่าวันนี้ชูทรัพย์จะเบียดเฉือนชนะมังกร บูมเด็กเซียน เบียดสนุก มองว่าถ้าเกิดว่าต่อยไม่หลับไม่หล่นก็ขาดลอยท้ายๆมาถึงคู่เอกเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงศ์เจอพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์มีโปรแกรมอยู่แล้ววันที่27วันนี้ถูกโยกมาต่อยในวันที่20เร็วขึ้นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเงินได้เร็วขึ้น <laughs> เงินได้เร็วขึ้นนะต่อยช่องเจ็ดนี่1ก่อนชกหลังชกเงินได้เร็วขึ้นค่าตัวดี เพชรมรกตโคราชนะขณะที่พรเสน่ห์นครศรีจังหวะฝีมือนี่ต้องอยู่ที่เพชรมรกตมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยม IQ ขวางหน้าแทงได้ดี วันนี้มันอยู่ที่เพชรมรกตว่าจะมาชกในรูปแบบไหน ขณะที่พรเสน่ห์ขุนเข่าตังเม นอกได้ในดีนะนอกนี่มีแข้งขวาในเหนียวแน่นแกร่งโทษแผ่นหัวใจนี่ 100% ฟอร์มล่าสุดเพชรมรกตแพ้เดโชปอปริรักษ์ วันนั้นแพ้ลุยเลย ไม่มีหือไม่มีอือเลยวันนั้นไม่สู้ ขณะที่พรเสน่ห์นะล่าสุดนี้แพ้คัมแบ็กทีเคยุทธนา วันนั้นพรเสน่ห์เต็มที่แล้วแต่สู้คัมแบ็กไม่ได้จริงๆเรทเปิดวันนี้นะเรทเปิด พรเสน่ห์นะต่อ 5-4 วันนี้หงแดงให้ต่อไปที่พรเสน่ห์มองว่าพรเสน่ห์เนี่ย ในเหนียวแน่นลูกล่อลูกชนความแกร่งการฟิตซ้อมหัวจิตหัวใจ วันนี้เหลืองหวานนิดๆจะเบียดเฉือนชนะเพชรมรกตสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วย @6118 ช่วยท่านใดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่ มวยชอบนะ ชอบที่หนึ่งนี่หงแดงชอบไปที่ชูทรัพย์สอสละชีพ มองว่าชูทรัพย์นี่หลักเหลี่ยม IQ จังหวะฝีมือ วันนี้เบียดบทจะชนะมังกร เลทเปิดชูทรัพย์ต่อ 3-2 วันนี้ให้ต่อไปที่ชูทรัพย์มองว่าชูทรัพย์นี่คือชอบหนึ่งเลย ชอบที่สองชี้ชัดไปที่ทศกัณฐ์ช้างนครศรี มองว่าเป็นดาร์บี้แมตช์จังหวัดนครศรีธรรมราช มองว่ามวยคู่นี้นะ ไม่มีใครยอมใครแต่มองว่าการยืนระยะของทศกัณฐ์ช้างนครศรีดูดีกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะแก่นเหล็กสอโชคมีชัยเลททศกัณฐ์ช้างนครศรีต่อ 19ชอบที่3ชี้ชัดไปที่แก่นเหล็กต้งตลิ่งชันมองว่าความพร้อมการเคลื่อนไหว ในรอบล่าสุดนี่ดูดีกว่าวันนี้สรีระรูปร่างดูดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะเพชรอดิศักดิ์หรือดาวทองอบตสาโรธเบียดเบียดเลทเปิดนะเลข9ต่อ 5-4 ส่วนชอบสุดท้าย มันอยู่ที่นักมวยทั้งสองคนแล้ว ว่าจะชกว่าจะเดินว่าจะเบียดว่าจะแลกกันยังไงแต่วันนี้หงแดงยังชอบไปที่ พรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์มองว่าพรเสน่ห์เนี่ย นอกได้ในดีการยืนระยะหัวจิตหัวใจเลื่อมวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงศ์เบียดเบียด มวยคู่นี้มีโอกาสพลิกถ้าเกิดว่าเพชรมรกตวางแผนมาดีวางแผนมาเบียดมาบท ชกด้วยสติปัญญาวันนี้ถ้าเพชรมรกตชกด้วยสติปัญญานะ มีโอกาสชนะได้เหมือนกันมวยคู่นี้ออก 50-50 แต่เมื่อจำเป็นต้องออกทัศนะหงแดงออกทัศนะไปที่พรเสน่ห์ จะเบียดเฉือนชนะเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ เลทเปิดนะเลทเปิดพรเสน่ห์ต่อ 5-4 ให้ต่อไปที่พรเสน่ห์ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่คือบทวิเคราะห์ล่าสุดแบบชนเรทมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 20 วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะอย่าลืมใช้ชีวิตอย่างมีสตินะอย่าประมาทนะ FC ใช้ชีวิตอย่างมีสติเงินทองหายาก เงินทองหายากนะเมื่อหายากก็ต้องใช้ให้มีประโยชน์มากที่สุด วันนี้เวลาหมดขอลาไปก่อนสวัสดีครับ